สวัสดีค่ะเพื่อนๆพามาเที่ยวคาเฟ่น้ำดำนะคะ ที่กาฬสินธุ์นะคะนี่ เลยสะพานเทพสุดามานะคะกำลังเดินเข้าไปคาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่เป็นแพ อยู่กลางน้ำนะคะนู่นเห็นมองเห็นไกลๆหน่อยนั่นคือสะพานเทพสุดาค่ะเดินแรงไม่ได้ตัวนี้ มันโยกเยกมันโยกเยก เดินแรงก็เป็นโยกเยกกลางน้ำกลางแม่น้ำเลยนะคะเพื่อน นี่ค่ะบรรยากาศอยู่กลางแม่น้ำเลย ก็จะมีกาแฟนะคะสวัสดีค่ะ มีลายของหวานด้วยนะคะ เค้กพวกเค้กพวก อืม น่ากินมาก บรรยากาศ หลักล้านนะคะ นี่กัน แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศหลักล้านเลยนี่ วิวตะวันตกดินนะคะ ตอนนี้ ตะวันคล้อยต่ำ บรรยากาศดีมาก นี่ค่ะ มองเห็นสะพานเทพเทพสุดานะคะ ไปสั่งเครื่องดื่มกัน